Z T V.
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บพบกับเราสองคนนะครับในช่วง Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับพี่ยุทธครับวันนี้คำถามเกี่ยวกับน้ำท่วมหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเป็นสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจเลยว่าจะเกิดแบบนี้ขึ้นก็คือว่าอย่างเช่นเราจอดรถเอาไว้อยู่ๆฝนตกหนักมากๆเลยพี่แล้วน้ำท่วมสูงขึ้นทำยังไงดีฮะต้องต้องตั้งสติยังไงบ้าง
ครับ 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 ก็อาจจะมีกรณีที่อาจจะนอนหลับข้ามคืนมาตื่นมาเสร็จอ้าวรถตัวเองน้ำท่วมลึกเลย
ครับพี่ อืม
หรือท่านออกจากที่ทำงานมาที่รถอ้าวทำไมน้ำท่วมลึกซะแล้วนะครับจุดสังเกตครับเพื่อที่จะเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจว่าเราควรปฏิบัติกับรถอย่างไรนั้นขอแบ่งออกไปสองส่วนกว้างๆ
ครับ อืม ครับ ครับ
อย่างแรกเลยครับก็คือเราต้องดูใกล้ๆนะครับว่าไม่มีอันตรายใดๆไม่ใช่ว่ามีจุดที่มีสายไฟอะไรที่เกิดการชำรุดแล้วก็มาใกล้ๆรถยนต์ของเราไม่งั้นอาจจะถูกไฟดูดได้
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้าเรามองแล้วไม่มีอันตรายหลังจากนั้นเช็คก่อนว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถยนต์คันนี้เนี่ยน้ำท่วมลึกแค่ไหนคือลองดูว่าน้ำท่วมลึกแบบผ่านส่วนด้านล่างของประตูเนี่ยเข้าไปในรถไหมถ้าเราคิดว่ามันปริ่มๆหรือว่ามันท่วมลึกแล้วอย่าเพิ่งเปิดประตูรถยนต์เลยนะครับผมเข้าใจว่าถ้าน้ำท่วมได้ขนาดนั้นแสดงว่ามีโอกาสที่น้ำนั้นเข้าไปอยู่ในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วการที่น้ำท่วมค่อนข้างลึกอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือรอน้ำลดหรือไม่อย่างนั้นก็คือหารถที่เป็นรถยนต์แบบลากจูงได้เอารถเราออกจากที่เกิดเหตุได้แล้วก็พอเอารถออกมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
ห้ามทำการสตาร์ทเครื่องยนต์หลังจากนั้นให้ท่านทำการเปิดในส่วนของห้องโดยสารก่อนว่ามีจุดใดที่ได้รับความเสียหายบ้าง
อืม
หลังจากนั้นแล้วก็คือมาเปิดในส่วนของฝากระโปรงหน้าอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ลองดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องและถ้ารถท่านมีก้านวัดน้ำมันเกียร์อัตโนมัติและอื่นๆลองดูครับว่ามีความชื้นเกิดขึ้นในระบบหรือไม่
ครับ
ถ้าเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์กับน้ำมันเครื่องหรืออะไรต่างๆที่มีองค์ประกอบของน้ำมันที่เป็นตัวหล่อลื่น
อืม
พร้อมๆกับมีสารเจือปนมีน้ำเจือปน ท่านกำลังทำให้เครื่องยนต์เสียหาย
อืม
ก็เลยอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งสตาร์ท แล้วก็แนะนำว่าให้เอารถลากจูงหรือรถ slide on เนี่ย นำรถท่านเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐานของยี่ห้อนั้นๆ
ครับ
เพื่อทำการตรวจเปลี่ยนน้ำมันต่างๆให้ครบก่อนแล้วก็ค่อยทำการสตาร์ท
ครับ
ทีนี้กรณีที่สองครับถ้าท่านออกมาจากจุดที่ตั้งแล้วก็มาที่รถยนต์ท่านลองมองดูแล้วรอบๆรถไม่น่ามีอะไร
อืม
ท่านก็เข้าไปดูในส่วนของห้องโดยสารครับว่าพรมเปียกไหมถ้าพรมไม่เปียกทุกอย่างเรียบร้อยผมคิดว่าท่านสามารถทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ได้แล้วก็เอารถออกมาได้เลยแต่ตอนที่เอารถออกจากพื้นที่น้ำท่วมจนมาขึ้นบนพื้นแห้ง
อืม อืม ครับ ครับ
พยายามหาถนนหรือเส้นทางที่มันปลอดภัย
อืม
แล้วก็ไล่ความชื้นออกจากระบบเบรกก่อนพอรถจอดแช่น้ำเนี่ยนะครับเบรกเขาจะใช้การไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นให้ขับที่ความเร็ว
ครับผม อืม
สามสิบ สี่สิบ อยู่เกียร์ต่ำๆแต่มีอัตราเร่ง
ครับผม
กดคันเร่งนะครับที่เท้าขวาแล้วก็เหยียบเบรกที่เท้าซ้าย
ครับ
ทำควบคู่กันหลังจากนั้นให้ท่านขับในพื้นที่ปลอดภัยเช่นเดิมแล้วก็ขับขาเดียวแล้วแต่คือพยายามใช้ความเร็วต่ำไว้ก่อน
ครับผม
แล้วก็ก่อนถึงจุดที่ชะลอความเร็วหรือหยุดรถนั่นคือเช็คเบรกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วทั้งหมดที่ว่ามาท่านก็ลองเพียงแค่ตรวจวัดในส่วนของน้ำมันหล่อลื่นต่างๆว่าน้ำมันหล่อลื่นนั้นมีสารเจือปนเข้าไปหรือไม่มีน้ำเข้าไปเจือปนหรือไม่นะครับหลังจากนั้นก็เป็นการใช้งานได้ปกติครับแล้วก็เป็นประสบการณ์นะครับว่าถ้าเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละ
ครับผม ครับ ครับ
ก็ต้องคิดใหม่นะครับว่าช่วงใดที่เป็นช่วงของหน้ามรสุม
อืม
ถ้าเลี่ยงได้ก็คือนำรถไปจอดที่อื่นที่ไม่ใช่น้ำท่วมขัง
ครับผม
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอย่างเดิมอีก
อืมครับ
นะครับ
แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมใช้รถประมาณเนี้ย สูงๆหน่อยสบายใจ
จริงๆครับก็คือถ้าเราใช้รถที่เป็นแบบรถยนต์สูงๆนะครับอย่างเช่นรถปิกอัพแบบสี่ประตูยกสูงหรือจะเป็นแบบรถแบบ
<laughs> ครับ ครับผม
พี พี วีเราก็จะมีโอกาสในการที่จะลดความเสี่ยงจากความเสียหายพวกนี้ได้
อืม อืม โอเค วันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วนะฮะ
ครับ
ในช่วง Z Street ครับ ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ